ผมอยู่ที่เมืองลอสแอนเจลิสครับ ที่เนี่ยผมเดินทางมาอยู่สักประมาณ5 วันนะ เมืองสุดท้ายของทริปแล้วนะครับ นี่คือป้ายจะเห็นว่ามันเป็นป้ายแมคโดนัลด์ที่เก่ามากมันจะเขียนว่าตัว M แล้วก็เขียนแฮมเบอร์เกอร์นะครับ คือมันเป็นสาขาแมคโดนัลด์ที่เก่าที่สุดใน อเมริกาแล้วก็ของแมคโดนัลด์นั่นแหละฮะไม่ใช่สาขาแรกเพราะว่าอันนี้คือสาขาที่3 1 2นะปิดไปแล้วก็เลยใช้คำว่า the oldest McDonald ครับ ก็คือสาขาที่เก่าที่สุดเนี่ยครับนี่ เมื่อกี้เพิ่งสั่งเสร็จไป ถ้าเราเคยดูหนังเรื่อง The Founder เนี่ยมันก็จะมี ประวัตินะครับผมของเรื่องราวของแมคโดนัลด์พี่น้องแมคโดนัลด์นะครับผมแล้วก็ถูกนักธุรกิจมา take over มีเรื่องราวดราม่าต่างๆ มุมมองที่แตกต่างของธุรกิจ ธุรกิจจะเดินไปยังไงธุรกิจจะ ทำได้ไหมถูก คนที่เข้ามา take เนี่ยถูกมองว่าเป็นขโมยหรือว่า ไม่ได้มีความคิดของตัวเอง แต่ใช้เงินอะไรเงี้ยคือมุมมองมันแตกต่างมาก คือให้ดูสนุกเราจะเห็นมุมมองที่มองคนละทาง คือมองคนละทางแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแมคโดนัลด์ก็อยู่ได้มาถึงปัจจุบันแล้วก็คนจากทั่วโลกนะครับผมนี่คือสาขาเรียกว่าสาขาแรกแล้วกันที่เหลืออยู่อ่ะแล้วเก่าที่สุดก็คือเนี่ยที่เนี่ยนะครับ บรรยากาศเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ที่เมืองลอสแอนเจลิสครับ บรรยากาศที่นั่ง ยังคงมีความคลาสสิกอยู่ ไหนดูที่เราสั่งสิ มีอะไรบ้าง
นี้จะเป็นเซต
มี fries นักเก็ตนักเก็ตดูหน้าตานักเก็ต
พริก
โอเคนักเก็ต
ไม่อันนี้ของ
เฮ้ยนี่คือ
อันนี้ของ
double burger เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ชีสเบอร์อันนี้ของน้องปอ
อ๋อโอเค ผมสั่ง double burger โอเค โอเค double cheese ก็โอเคนะ ราคาไม่ได้แพงมากครับที่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามาเช็คอิน
หิว
แมคโดนัลด์ถือว่า
มันจะ ketchup หรอไม่ใช่
เป็นเหลือ
ไม่ไร
เป็นแมคโดนัลด์ที่สาขาเก่าที่สุดนะ เดี๋ยวบรรยากาศเดี๋ยวเราพาเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวเราพาไปดู ที่เขาจัดเป็น museum นะครับ เล็กๆ ให้ดู
ครั้งแรกที่มันเปิดอะเบอร์เกอร์อันละ15 เซนต์
อืมใช่
เฟรนช์ฟรายอันละ12 เซนต์
อืม มีป้ายบอก
นี่คือข้อความที่ทางร้านเขียนไว้ครับแมคโดนัลด์สาขาที่เก่าที่สุดในโลก เปิดขายเมื่อปี 1953 โดยมีแฮมเบอร์เกอร์ราคา 15 เซนต์และเฟรนช์ฟรายราคา 12 เซนต์ครับ มัสคอตเป็นเชฟสปีดี้ครับ ซึ่งหมายถึง ให้กับทุกท่านครับผม
เป็นไฟก็ทีเด็ดอยู่นะ เป๊ปซี่แม็ก Diet Coke ซอสบาร์บีคิว อันนี้คือ Double Mac นะแต่ว่าผอมมาก ไม่เป็นไร Double Mac นะ เนื้อ2ชิ้น นี่นะครับอันนี้คือคนนี้ที่เป็นเทคโอเวอร์แล้วก็อันนี้คือยูนิฟอร์มเก่า จะแสดงอยู่ ยูนิฟอร์มเก่าของแมคโดนัลด์ เหรียญต่างๆแล้วก็พวกของชำร่วยรุ่นแรกนะเนี่ย
นี่คือประตูรุ่นแรกของแมคโดนัลด์ครับที่ถูกจัดแสดงไว้ที่นี่ครับ เขาบอกว่าประตูเหล่านี้คือที่แห่งแรกของ Hamburger University ครับ นี่คือตารางไทม์ไลน์ครับการพัฒนาแบรนด์ของแมคโดนัลด์ครับโทษทีครับวันนั้นเนี่ยแสงสะท้อนเยอะมากอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดนะ เพื่อนๆจะเห็นรูปผู้ชายคนนี้ เยอะหน่อยนะครับคุณเรย์ คอกเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มาซื้อแฟรนไชส์ของแมคโดนัลด์นี่แหละครับ ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ8สาขาครับแต่ว่าเรย์ คอกเนี่ยบริหารแค่6เพราะว่า1กับ2เนี่ยเป็นพี่น้องแมคโดนัลด์ครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ทัศนคติวิสัยทัศน์ต่างกันเนี่ยทำให้เรย์ คอกเนี่ย ฮุบทุกอย่างนะครับฮุบทุกอย่างแล้วก็เป็นเจ้าของคนเดียวแล้วก็นำไปสู่การที่นำพานะครับแมคโดนัลด์เป็นธุรกิจแฟรนไชส์อาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับ ต้องมาดูหนังนะเพราะว่าถ้าดูหนังเราจะรู้ว่ามุมมองทัศนคติความทุ่มเทหรือแบบว่า จะทำยังไงให้ธุรกิจไปต่อเนี่ยมันเป็นยังไงทุกคนต้องไปดูนะ The Founder ครับ
Ray wanted perfection and had no tolerance for variations by local operators.
You can't give them an inch. The organization cannot trust the individual. The individual must trust the organization. Any other way would be building on a marshy foundation that could collapse at any time.
Ray Kroc was successful because he had a